โอ้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Grow a garden อีกครั้งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ โว้ผมจะมาทำอีเวนต์ต่อให้มัน ไปถึงขั้นที่สูงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งผมจะตกใจกับ sunbulb เรืองแสงอยู่พอดีครับ คือแบบพืชผมเรืองแสงเยอะมากแต่ในนี้แอปเปิล ไม่มีนะครับเหมือนจะไม่มีแอปเปิลนะ มีแต่แอปเปิลหน้าตาประหลาดนะครับ กับแก้วมังกร มะพร้าวก็ยังมีเรืองแสงเลยนะ แต่ที่ผมเห็นคือ นี่ครับ Glimmering Sunbulb sunbulb สีม่วง sunbulb เรืองแสง sunbulb ที่แบบ ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะมาทำภารกิจต่อแต่ขอซื้อของก่อนครับ พอดีเลย โอ้ไม่ผลไม้ในสวนเราได้รับพรศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วครับทุกคน ไม่มีอะไรเจ๋งๆขายบ้างเลยเหรอ โอ้ไม่มีครับไม่มีไม่มีไป ขอถามราคาพ่อค้าหน่อยว่า sunbulb เรืองแสงคืออะไร เจ้านี่ราคาเท่าไหร่พ่อค้า โอ้เจ้านี่เหรอราคา38,000เลยนะ คุ้มครับสุดยอด เป้าหมายของเราคือตามหาบลูเบอรี่แล้วกันนะครั้งนี้ แสดงว่าบลูเบอรี่ที่เขาต้องการนะครับ อ๋อแต่ว่ามันไม่มีบลูเบอรี่เรืองแสงนะสิอ๋อเดี๋ยว ผลไม้ที่มีสีสันหมายความว่าอะไรเนี่ยทำไมผมได้รับ achievement นี้ผมไม่เคยได้รับเลยนะ อุ้ยสตรอเบอรี่ยักษ์โอ้ยนี่ไงอยู่นี่เอง มาแล้วครับ Glimmering อุ้ยมีหมากพริกสีแปลกๆนะครับอุ้ยมีพริกด้วยพริกสีชมพูนะครับ จะว่าไปท้องฟ้ามันก็สีออกม่วงชมพูนะครับ ช่างเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยโอ้โห sunbulb ผมเฮ้ย มีเยอะเลย อุ้ยแตงโมได้แล้วแตงโมพิเต้นะครับ ผมได้แตงโมมาครอบครองแล้วมันโตแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ดูแล ไม้ไผ่นี่มันเป็นเยอะจังแก้วมังกรไม่มีนะครับมีแต่แก้วมังกรเคลือบทราย ไปกันเลยครับเขาต้องการบลูเบอรี่นะพวกผมไปดูมาแล้วนั่นเอง ไปเลยอ๋อจงรับไปเถิดเอ้ยเดี๋ยวไหนบลูเบอรี่อยู่ไหนจ้าบลูเบอรี่นี่ไงชิวเรตบลูเบอรี่ไม่บลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ที่ได้รับนี่ไงบลูเบอรี่ที่ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ ฉันขอเสนอพืชนี่นะ ขอพรไปเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วเขาก็ได้เมล็ด enchant ของผมมาอีกครั้ง ถามว่ามันจะได้อะไรเราก็ไม่อาจจะตรัสรู้ได้ครับณเวลานี้ ดังนั้นเราก็ต้องไปต่อ sunbulb ครั้งที่แล้วคือของดีมากเลยนะครับ ครั้งนี้จะได้อะไรไม่ใช่ sunbulb อีกต้นเหรอ อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวมันได้ sunbulb จริง ๆ ได้ Glowthorn อู้ระดับ legendary เลยนะครับ สุดยอด แต่ว่ามันจะโตไหมอ่ะ นี่ไงเมล็ด Glowthorn แล้วก็รดน้ำนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะโตและสวยงาม แล้วไหนล่ะบัวรดน้ำเรา นี่ไง watering can เมื่อกี้ขึ้นอะไรนะ มาดูกันครับ ต้นมันอยู่ไหนนี่ไง 0% grow น่าจะช้านะครับ ระดับ Legendary เลยมันต้องแพงมากๆแน่ จะว่าไปงั้นผมลองขาย sunbulb หน่อยละกัน ไปเถอะครับ เราไปดูกันว่า อุ้ยนี่อะไรอะ ตามเข้าไปนะครับ ผมจะตามมันดูแล้ว แต่ผมไม่เห็นมันอะ โอ้ไม่เป็นไรครับเขาต้องการอะไรเขาต้องการ daffodil ซึ่ง ผมให้อะไรไปเนี่ย ผมให้พืชเรืองแสงใช่ไหม ใช่ครับ กดผิดปุ่ม เวรกรรมครับ ไปที่สวนไปเก็บ daffodil ที่เขาต้องการมา ผมเผลอไปให้ sunbulb คนแล้วนะผมจะขายนะครับ sunbulb เดี๋ยวไว้ขาย เพราะว่าอะไรมันได้ราคาแพงมากเลยนะครับ เจ้า sunbulb เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบผมอยากได้มากๆเลย พอเขาเอาไปหมดเขาก็จะเอาพืชเรืองแสงของเราไปหมดเลยครับเนี่ย Nice Glimmering Sandy Daffodil Daffodil ใช่เราไม่ขายนะครับ แต่ว่าเราจะไปถามราคาเหมือนเดิมนะ Glimmering Sunbulb นี่ไง Sunbulb สีชมพู สวยงามมันมีความรัก แหม เอาไปเลยนะครับ ให้10เต็ม10เลยราคาเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ อันนี้เหรอ36,000ทำไมแพงกว่าอันเมื่อกี้ล่ะ มันเบากว่านะ แล้วอันนี้เราพ่อค้า daffodil สีม่วง ราคาเท่าไหร่เหรอ อุ้ยกดผิด โชคดี โอ้ยฉันต้องการที่จะถามราคาเฉยๆฉันกดผิด อ๋อเจ้านี่นะเหรอ3,600อุ้ยมันแพงจังครับ ผมบอกแค่นี้เลยแพงมากเลย ฉันขอขายนี่ได้ไหมฉันต้องการขาย นี่อ่ะ เอาไปเลย36,000ขอบคุณพ่อค้า อันนี้เอาไปให้กันนะครับ มันอาจจะได้ไม่เยอะมากหรอกเพราะขั้น200ที่ผมได้ให้ไปครั้งนั้นมันรู้สึกผิดหวัง เราต้องให้พืชเรืองแสงคนนะครับ ไป จงเอาพืชนี้ไปเถอะซะแต่แล้วก็ได้ขอพรนะครับ อุ้ย ไข่เรืองแสงเหรอ ผมขอเอาไข่เรืองแสงมาละกันนะ เอ้า watermelon เขาบ้าหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มีแตงโม ไม่มีแตงโมนะครับ เนี่ยจะทำอีเวนต์ ไม่เป็นไรเอาอันอื่นไปให้คนก็ได้ อู้ bamboo เอามาเลย เหมือนขาดทุนนะครับ ในครั้งนี้คือแบบเราลงทุนที่ขาดทุนมากๆเลย นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรเราได้ไข่ใหม่ใช้เวลาฟักกี่วันเอ่ย อู้ นานเป็นชาติ ไม่เป็นไรครับ เรามาลองเก็บไม้ไผ่นี่ทำเก็บไม้ไผ่ดีกว่า ผมจะเอาไม้ไผ่นี่ไปรับพรศักดิ์สิทธิ์นะครับเผื่อมันอาจจะได้เยอะกว่า แล้วเราก็ปลูกคืนนะครับ เพราะว่าเรามีไม้ไผ่เยอะมากๆโอ้ยทิวลิปส้ม อ๋อนี่ไง bamboo seed นี่ครับเราปลูกคืนเราได้เยอะเลยนะ มีอะไรที่ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วเนี่ย ผมถามจริงเถอะ จะได้รับเยอะแปลกๆแล้วนะ แต่ว่าไม้ไผ่โตไวเกินนะครับ เราปลูกไม่ทันแล้ว โอเค ปลูกเร็วเข้า โอ้โห ไม้ไผ่โตไวเกิน สงสัยช่วงนี้มันหน้าไม้ไผ่เลยครับ ปกติไม้ไผ่มันก็โตไวอยู่แล้วล่ะครับ พูดตามความจริง ไม้ไผ่เป็นพืชที่โตไวมาก เอาเผลอไปเก็บอีกแล้ว ผมจะพยายามไม่เก็บเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะพยายามปลูกให้มันทั่วสวนเรานั่นเอง ถามว่ามันเล็งยากไหมมันเล็งยากครับนี่แหละเรื่องของเรื่องเลยที่ทำให้ผมเก็บไปมั่วๆโดยที่ไม่ได้อยากเก็บเลย กว่าจะหมดปะโท ดูซิเรามี bamboo กี่อันเนี่ยมาดูกันนะครับ bamboo อยู่ไหน bamboo มีกี่อันเอ่ย อู้ เยอะเกินไปนะครับเนี่ยอุ้ย Glimmering Frozen ด้วยอันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ขอเก็บไว้นะครับลองถามดูก่อนพ่อค้าอันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย อันนี้น่ะเหรอ เอาไปเลย45,000ไม่ขายครับไม่ขายงกอันนี้เก็บไว้เองเลยอันนี้ก็ bamboo แล้วถ้าเป็น bamboo ธรรมดาล่ะเนี่ย bamboo ธรรมดาเอาเท่าไหร่พ่อค้า อันนี้เหรอ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะอ๋ออันนี้น่ะฉันให้20,000ทำไมมันถูกยังอันนี้เก็บไว้แล้วกันนะครับมันได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ไม่พอนะ ซึ่งเราก็มีไม่เยอะหรอกครับไม้ไผ่ที่ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อันไหนขายไม่ได้เราก็จะไม่ให้บ่อน้ำนะครับ จงเอาพืชของฉันไปทั้งหมด และแล้วเราได้มา22นะครับ อุ้ยเขาต้องการแก้วมังกรเรืองแสงด้วย จะว่าไปบ่อน้ำเราขั้นใช่ครับลืมไป ว่าบ่อน้ำเรามันไม่ใช่ขั้นเตี้ยๆแล้วนะสิมันขั้นสูงแล้ว โอ้โหแอปเปิลที่อย่างนี้ละมาปะโท สงสัยถ้าใช้พืชตามที่เขาต้องการมันจะได้เยอะนะครับซึ่งมีหมากพร้าวของเราด้วย อ๋อไม่ผมเผลอไปเก็บข้าวโพดปิ้งแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ข้าวโพดปิ้งซะหน่อยไม่เป็นไรครับของที่ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ในสวนเรามีเยอะมากเลยตระกูลสตรอเบอรี่กับ ผมจะไปให้มันครบเลยนะครับถ้าไหนมันให้ไม่ได้เราก็ขายทิ้งแค่นั้นเลยครับ ผมว่าสัตว์เลี้ยงก็ใช้เวลาฟักนานเหลือเกินโอ้มันสีชมพูเยอะเลยครับนี่แหละครับโลกอันหวานแหววของเรา มะเขือเทศกับสตรอเบอรี่สีชมพู อุ้ยมะเขือเทศมะเขือเทศเมล็ดมะเขือเทศโอ้ไม่มันเมล็ดมะเขือเทศนี่เอาไปปลูกครับมะเขือเทศเอามะเขือเทศไปปลูกเลย มะเขือเทศอยู่ในมะเขือเทศนี่มันคือสตรอเบอรี่สิไม่ใช่มะเขือเทศ ไปครับปลูกเลยปลูกเลยเราขยายแปลงอีกแล้วง่ายนะครับผมปลูกแต่ผักราคาถูกๆเนี่ยโอ้อากาศเปลี่ยนแล้ว คือสีชมพูของเราได้ผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าเอามาเลย <coughs> แล้วเราก็ได้ทำ เก็บพืชที่ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์นะครับพืชเรืองแสงมาเอาไปเลยทั้งหมดที่ฉันมี ถ้าไม่น้อยจังอะ แล้วที่ว่าผมมีเหลืออยู่คือสตรอเบอรี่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  โอ้บลูเบอรี่โดนดินเหนียวเหรอมันหน้าตาเป็นไงนี่ครับบลูเบอรี่โดนดินเหนียวมัน ก็สมเหตุสมผลครับ ไปที่ขายกันเลยเราขายหมดเลยดีกว่าจะได้เงินคืนเท่าไหร่นะผมเสียเงินกับไม้ไผ่ไปเยอะมากเลยแค่ต้องการขายช่องเก็บของของฉันอ่ะเอาไปเลยราคาคุ้มแน่จะไหนจ๋าแต่120,000คุ้มมากเลยครับ จะว่าไปต้นนั้นมันโตหรือยังนะมัวแต่ถามหาอยู่ได้แล้วมันจะโตใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว โตแล้ว60% Watering can อยู่ไหนบัวรดน้ำผมอยู่ไหน เติบโตเถิดลูกเอ๋ยจงเติบโต จงเติบโต มันก็โตไวอยู่นะครับ ถ้ามันไม่ต้องรดน้ำมันก็ไวนะ ผมว่า 60% นี่ถือว่าก้าวหน้ามาก ผมเก็บแตงโมพี่เต้เลยแล้วกัน <laughs> แตงโม ผมชอบแตงโม เพราะว่าแตงโมมันลูกใหญ่ มีเมล็ดเจ๋งๆอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ ผมลืมไปว่าเราไม่เหลือเมล็ดแล้ว มีแต่เมล็ดทิวลิปเนี่ยที่จะปลูกให้ปูกินนะครับ ตอนนี้เราก็มาปลูกเลยดีกว่าครับ ถามว่าปลูกง่ายไหมมันไม่ง่ายนะสิครับ จะปลูก เพราะว่ามันอาจจะบังวิสัยทัศน์เรานิดหน่อย แต่แบบนี้มันแยกยากเหรอ ผมถามจริงเถอะ นั่นสิ ไป โอ้ย เราได้รับโบนัสทิวลิปส้มนะครับ แล้วก็จะไปที่ทิวลิป ทิวลิปอยู่ไหนเอ่ย ทิวลิป สัตว์เลี้ยงของเรา อ๋อ ใช่ครับ เราสามารถให้อาหารมันได้นี่นา อุ้ย Glimmering Orange Tulip อุ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ เรามีทั้งพริกด้วย เรามีเยอะมากเลย ว่าแต่พ่อค้ามีอะไรขายไหม ฉันเพิ่ง reset shop ได้ไม่นานนี้เอง คำตอบคือไม่มีจ้า ไม่มีอะไรเจ๋งๆขาย ถ้ามีก็แพงจนแกซื้อไม่ได้อะ แล้วไหนล่ะ ดอกไม้ของผม ทิวลิป ทิวลิปจ้า ทิวลิปนี่ไง เอาไปเลยปู ลดไป 12% นะครับ เอาไปอีก นี่แหละครับ ปูมันชอบดอกไม้มากเลย Glimmering นี่ไม่น่าให้นะครับ อันนี้มันของมีค่าเกินไปนะผมว่า เออพ่อค้า อันนี้ราคาเท่าไหร่เหรอ ได้สิ ราคามันก็ โอ้ 1,500 เลยคุ้มนะครับ ราคา แล้วสตรอเบอรี่นี่ล่ะ ฉันหวังว่าราคามันจะแพงนะ ก็ไม่ เอาไป 34 Goodbye กดราคากันมาเกินไปไหมพ่อค้า เออ โอเคครับ ในครั้งนี้ผมก็ได้อัปเกรดพืชเรืองแสงไปแล้วนะครับ ผมอัปเกรดยังไง โอ้ อันนี้อะไร คุยกับเขาหน่อยสิ โลกของ fairy เธอเป็นใครอ่ะ ฉันชื่อ Fairy Genius ฉันคือ Fairy Genius นั่นเอง ฉันสามารถ <coughs> ช่วยครับ อุปกรณ์พิเศษได้นะครับ ฉันจะจับมันยังไง เจ้าตัวที่บินอยู่นั่นเอง ต้องทำเจ้าตะข่ายจับนะครับ แต่ว่าตะข่ายจับทำยังไง นี่คืออะไรอะไรสักอย่างลึกลับของลึกลับเหรอ เราจะ craft ยังไง โอ้ fairy net เราต้องใช้ sunbulb สตรอเบอรี่เมล็ดสตรอเบอรี่ แล้วก็ ช่างมันครับ อย่างน้อยครั้งนี้เราก็อัปเกรดบ่อน้ำให้เป็นเวล2ได้แล้ว ไม่ต้องครับ เราได้มาแล้ว นี่ครับ มันเป็นอะไรที่แบบใช้เยอะมากเลยนะ แต่ถ้าทำได้คือ โอ้ ระดับ 5 คืออะไร ผมไปเลยระดับนี้แล้วนี่ โอเคนะครับ ไปที่สวนของเรากัน จะว่าไปผมเก็บฟักทองเลยแล้วกันนะครับ เก็บฟักทองไปเลย ให้ฉันจะเก็บฟักทอง โอเคครับ ฟักทอง เราเล่นเก็บจนหมดสวนผมก็ไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอง โอ้ยตะข่ายค่าครับตะข่ายแพงเกินไปครับไม่ครับหรอก นี่ครับมะพร้าวมันอยู่สูงมากเลย เราไปที่ร้านขายดีกว่านะ อุ้ย พระเจ้า อันนี้เก็บไว้ครับ Glimmering Pumpkin เนี่ยเขาต้องการแตงโมใช่ไหม แต่เราไม่มีแตงโมเรืองแสงนะสินะครับโอ้โหเจริญเลย เห็นอย่างนี้เราไม่อยากให้เลยนะครับเนี่ย Glimmering Watermelon มีแต่ watermelon ธรรมดาเนี่ย ไม่อยากขายเลยครับเห็นแบบนี้เรานี่สิ watermelon เราเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนมันเหลี่ยมๆ ใครจะไปอยากขายมันไม่เป็นไรเราเอาอย่างอื่นมาแลกก็ได้นะผมว่า อย่างบลูเบอรี่ครับมันเยอะมากเลยบลูเบอรี่เราเนี่ย เอาบลูเบอรี่กับมะเขือเทศมาแลกนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมันมีทั่วสวนเราเลยครับบลูเบอรี่ที่เรืองแสงเนี่ย คือเอาง่ายๆนะครับของส่วนใหญ่เอ้ยแอปเปิลหายไปไหนไม่ใช่ผมเก็บไปแล้วเหรอ เก็บขายแทนก็ได้ครับถ้างั้น ให้มันงอกมาใหม่ครับมันอาจจะได้ของที่ดีกว่านี้ อ๋อผมเผลอเก็บข้าวโพดใช่ไหม อุ้ยแก้วมังกรไม่ใช่มีไหมนั่น นั่นสิ อุ้ยนั่นไม่ใช่อันนี้อันนั้นอะไรอะ Glimmering เหรอไม่ใช่แก้วมังกรแข็งเฉยๆหรือไง สูงก็สูงนะครับ แก้วมังกรแข็งนั่นเองเหตุผล แค่นี้แต่ก็เก็บพยายามเก็บให้มันหมดครับแก้วมังกรเนี่ย มันขายได้ราคาดี โอ้ยมีอยู่นะครับมาดูหน่อย Glimmering Dragon Fruit เนี่ย Glimmering Dragon Fruit แก้วมังกรเรืองแสง เอ้ยหายากจริงกริม อันอ่ะ เพียงแค่คำว่ากริมก็เจอแล้วล่ะครับนี่ไง dragon fruit อยู่ไหนเมื่อกี้เหมือนจะเจอ dragon fruit นะของแบบสุดยอดเลยครับ เฮ้ย dragon fruit อยู่ไหนอ่ะโอ้ยนี่ไง ว้าวว้าววู้วู้สุดยอดไปเลยครับราคาเท่าไหร่เอ่ยพ่อค้า warp มาเลย จะไปหน้าร้านจะสักทีได้ไหม อันนี้ราคาเท่าไหร่โอ้ผมให้ 8,000 โอ้ไม่ขายครับเอาไปทำ quest เลยครับแพงมากเลยนะเราได้แก้วมังกรเนี่ยถือว่าสุดนะครับถ้าได้แอปเปิลเนี่ยคง ได้แตงโมพี่เต้นี่คงสุดยอดเลยนะครับแตงโม จงเอาพืชฉันไปทั้งหมดเถิดได้แล้วเราก็ได้แต้มมา44แต้ม เราทำภารกิจแล้ว ใช่ครับยังมี Glimmering ที่เหลือ2อย่างคือ Sunbulb ฟักทอง และก็สตรอเบอรี่ที่อันนี้เอาไปให้เขาเถอะครับ ได้ประโยชน์มากเลยจงเอาพืชนี้ไปเถิด คือมันขึ้นน้อยมากครับโอเคครับเป้าหมายของเราก็งั้นเรามาขายเลยดีกว่านะ ฉันขอขายช่องเก็บของของฉันเลยได้ไหมโอเคเอาไปเลย แสน โอ้เยอะมากเลยครับเรายังเหลือพืชที่เรา mark หัวใจไว้อยู่นะครับ พืชที่เรา mark หัวใจไว้เรายังเหลืออยู่นะ เขายังไม่ reset นะครับอย่าไปคาดหวังเลย แต่ขอซื้อเมล็ดข้าวโพดไว้หน่อยละกันเพราะเผลอไปเก็บข้าวโพดแย่มากเลยครับ ถือว่าครั้งนี้เราก็ได้เงินคืนไม่น้อยเลยนะครับสุดยอดไปเลยเฮ้ยเมล็ดข้าวโพดอยู่ไหน ตรงนี้ไง เออบ้านะเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย ผมน่าจะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แบบโอ้ Winstuck แอปเปิลโดนลม ช่างมันเถอะครับ ใครก็คงจะเอาเวลาฟักอีกนานเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ไปครับไปขายสุดท้ายกันเลยแอปเปิลของเรานะครับผมแอปเปิลขายแอปเปิลเลยเอาไปเลยแอปเปิลโอ้โชคดี แกไม่บอกราคาฉันด้วยฉันอุตส่าห์ขายไปแล้วโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนหรือ map ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เย้